วัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพบพ้อกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บอีกคือเก่านะคะมื้อนี้เตรียมโตเตรียมของสิเฮ็ดเสียบหม่าล่านะคะ เสียบหม่าล่าไปเฮ็ดให้ลูกชายกินอยู่บ้านเพิ่นอยากเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นได้ลงคลิปดู๋ๆบ่าวเล็กไปซื้อเอาเนาะค่ะที่บ่าวเล็กลงคลิปน่ะไปซื้อเอาสาวอึ่งไปซื้อเอาอันนี้ก็เลยซื้อหมูมาเสียบไปเฮ็ดให้ลูกกินอยู่บ้านนะคะไปกินวันเคาท์ดาวน์มาค่ะนี่เมนู ไอ้แกงหม่าล่าของเรายำรวมมิตรยั่วๆมันคือสิมีเจ้ามื้อน่ะ
เพื่อ
ลูกเจ้า ตื่นเถิดสาวไทย <laughs> มัวหลับไหล
ก็ อิหยัง
ไก่
เซเว่น น้องเซเว่น ยังจักบาทแล้วเงินเจ้า
อิหยัง
เงินเจ้ายังจักบาท เงิน
ยังจักบาท
เงินแน่นั่นนะ นี่ว่าก็บ่ไปเว้นไปเว้นอีกบ่
นี่หมูสาวอึ่งซื้อหมูสไลด์มา เพิ่นก็สิเสียบให้จักหน่อยบ่คือเรามาหั่นเอาเอง แต่ว่าตัวนี้มันจะนุ่ม อันนี้มันจะนุ่ม เตรียมตัว เตรียมของเมือบ้าน เมือบ้านก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไปหั้นไปนี่ กรุงเทพมีเวลาเราก็เฮ็ดเมือ แช่ฟรีซ แช่ฟรีซไว้ ไปเฮ็ดกินมื้อเคาท์ดาวน์ ไว้ไปกินมื้อเคาท์ดาวน์ ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆ ครอบครัวเล็กๆ กลับบ้าน ไผฮอดบ้านแน่นอ รายงานตัวด้วยเด้อ ไผฮอดบ้านก่อนบ่าวเล็กกับสาวอึ่ง ส่วนบ่าวเล็กกับสาวอึ่งยังอยู่กรุงเทพอยู่ทำงานอีกวันหนึ่งนะคะ เฮ็ดงานอีกวันที่ 29 มื้ออื่น แม่นหยังได้บอก เคลียร์งานยังไม่เสร็จ เคลียร์งานยังไม่เสร็จ เฮาก็เฮ็ดอีกมื้อหนึ่งก็บ่เป็นหยังนะคะ หาตังค์เยอะๆ หาตังค์ไว้เยอะๆนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กแหน่เด้อจ้า เงินมีหลายบ่ผิดพี่น้อง หาไว้ ถึงเมื่อก็ไปสู้กัน ไปสู้กัน สิว่าสู้หยังบ่พี่น้อง ไปสู้กันในหนทางรถติด ให้เพิ่นเมือเบิดซะก่อน เฮานี่ค่อยเมือ เพิ่นเมือเบิดซะก่อน เฮาค่อยเมือ เสียบบ่ยากเด้อค่ะ ด้นเขา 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 ก็สิว่ามีแต่ไอ้หมู ลูกชิ้นไปซื้ออยู่บ้านเฮา ลูกชิ้นบ้านเฮาค่อยแซ่บ ซื้อแบบอันแดงๆ ย่างไฟอ่อนๆ ลมหนาวบ้านเฮา หนาวสิหนาวมื้อเคาท์ดาวน์พุ้นล่ะ สาวอึ่งว่า ไผอยู่บ้านหนาวแล้วบ่น้อ สาวอึ่งก็เตรียมโต บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวเมือหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่หนาวแหม เมือตัวเดียวก็พอแล้ว ซักเอา บ่ได้ใส่อันนี้ดอก ใส่แต่ยามมื้อเช้า
เหลือหยังแหน่ก่อน
เหลือลัง นี่ กับของอีแม่ กับกระเป๋าอาว ส่วนตัว แล้วก็ถังแดงนี่ ถังของกินกระจกก่อนตัว อันพี่สาวที่ทำงานมื้อนี้เพิ่นมา แฟนเพิ่นทำงานกับบ่าวเล็กเนาะ เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นมาเล่น มาเอาต้นไม้ เพิ่นมาถามสาวอึ่งกับบ่าวเล็กว่า มุโตเอาอิหยังเมือคือคักคือแน่เด้ ขนเมือทุกอย่าง แต่ฮอดบ้านเฮามันแพงเด้พี่น้อง อยู่นี่มันก็ถูก บัดนี้บ้านสาวอึ่งมันก็อยู่ไกลตลาดเนาะ พื้นที่ห่างไกลอยู่ไกลตลาด เทื่อสิได้กินก็ต้องขี่รถไป ตื่นขึ้นมาก็พอได้เฮ็ดใส่หม้อ ใส่พาข้าวไว้ให้ผู้เฒ่ากิน ให้เจ้าของกินนี่ล่ะ บ่ต้องเสียเวลา นั่งรถออกไปซื้อ สาวอึ่งคิดจั่งซี้เด้พี่น้อง เฮามีหยังอยู่ในตู้ เฮาก็จกออกมาเฮ็ดกิน คือสาวอึ่งอยู่กรุงเทพฯนี่ล่ะ เฮามีหยังในตู้ เฮาเก็บออกมาเฮ็ดกิน ไปแล้วก็แล้ว อยู่บ้านเฮาก็ได้ซื้อคือกันมันนั่นล่ะ ซื้อเบิดคู่บาท บ่แม่นว่าอยู่บ้านสิบ่ได้ซื้อ ซื้อคือกัน ข้อยนัดอันนั้นไว้ ข้อยไปอยู่บ่วะ นัดเฮ็ดเล็บ นัดเฮ็ดเล็บ 300
จะไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดสิล่ะ
เสียบหมูเสียบมือ มาเฮ็ดหยัง เฮ็ดเจลธรรมดาคือ 300 299 คือแพง
ไม่เหลือแต่ราคาแล้ว ร้านเริ่มต้น100เขาย้ายกันไปเบิด
อันนี้เริ่มต้น150โอ้เริ่มต้น100ไอ้199ทาสีธรรมดาก็เอาก็ทานะแต่ฝาทาสีธรรมดา
แล้วก็เบาทาสีก็โอ
นกแก้วว่ามันแพงก็เลยมันแพง
อืม ลูกแก้วมันแพง แต่ว่าค่าทาสีเขาผสมสีเอาก็ได้
เก็บของเก็บ
บางลูกไปเอาเทปมาเนี่ย เทปอยู่หมองข้างใน เอากระดาษมานำเลยมีกระดาษ กระดาษล่าง
กะลากะแนมไปทางหลังนี่ก็เห็นแล้วเห็นบ่ ตลาดลังตลาดลัง
กระดาษล่าง
เออ
อยู่แป๊บเดียวใช่ลูก ไอ้ลูก
ตลาดใหม่ ย่างเข้าไปในประตูโกดังอ่ะ แนมไปก็เห็นแล้ว
เอาอันนี้บ่หรือแม่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ ของหนูนี่จะมาใส่อีกอยู่แม่นบ่
แม่น
นี่คือเก็บบ่ทันเบิดยังนั่น
ของใส่
มันกินอาหารมันบ่ บ่กิน
คือตอนเอา หมูไปหล่อ กินนิดเดียวก็ได้หรอกว่า
มันกินเองมันดอก
ที่บ้านคือสิบ่กินของเจ้าของเลยบ่ส่ง
ก็แล้วแต่ละ
เอ้ยเอาเงินค่าอาหารแล้วไปซื้อกับข้าวกินดีกว่านะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้คิวมันบ่โทรมา confirm เลย
เรียบอยู่บ่
เออ
เจ้าก็อยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดแล้วโดนก็เฮ็ดเทื่อหนึ่ง ก็ไปเฮ็ดอยู่ล่ะ
ก็ได้โดนอยู่
อยากงามอยากสวยเมื่อบ้าน
ไปสิคืออันยอง มาบ้านคือแม่ป้านี่บ่ ฮะ
ใส่ซอยอยู่บ่เมื่อบ้าน ใส่อยู่บ่หรือบ่ใส่ ใส่กัน
ในกระเป๋าคือไม่มีเห็นมันอยู่ในกระเป๋าเต็มเลยแล้ว แล้วเอากระเป๋าแม่ไป
บ่ใช่
ในกระเป๋านั่น
บ่แม่น
บ่แม่น ก็มันก็สั่งมานั่นเลย
แม่สั่งมาใส่ไลฟ์สด
ใส่หม้อนั้นก็งาม
เอาให้ลูกไปใส่ให้ใส่
ขาดนั่นแหล้ว มันบ่แม่นตัวตันเนาะ
ใส่ต้องรักษาให้คุ้มเลย ถ้าไปเล่นหันว่าไปกินเหล้ากินเหล้า ใส่ก็ใส่ได้พอมาไว้ใส่
เชิญ ไปแล้วก็พากันไปรีวิว
ได้แล้วล่ะรักษาได้อยู่
มันบ่ได้ไอ้ถ้าคือเส้นน้อยคือเก่ามันก็รักษาได้อยู่ ความหมายจากเขา
เป็นหยัง
มันบ่ได้ตันมันบ่ได้แข็งแรงปานใดนั่นแหม
ใช่บ่ใส่ใส่ของเขา
เสียเสียเสียปกติ
ซื้อตลาดบางแคเส้นเท่านิ้วก้อยไปเถอะ เส้นละ100ไข่มุก
ซื้อตลาดบางแคมาใส่
มันจึกเฮ็ดแม่ครัวเฮ็ดไปมาสิบ่หลอก
ก้อยเห็นบ่
อืม <laughs>
สิลอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปซุปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปซุปก่อน
เออคือมันจะอยากหัวก็ยิงห่างกัน ซื้อไปเล่นจักอัน
โอ้ โอ้ยไปซุปก่อน มันบ่หลอกไว้ปานนั้น โอ้ยไปซุปก่อน ว่าจะใส่สองเทื่อไปใส่ ของข่อยขาด หลายพันเด้อสิบอกให้
มันก็บ่ขาดไว้ปานดอกมันใหญ่มันก็สิรักษากลุ่มตัว
ไผบอกให้ซื้อให้เจ้าใส่ ถอดเสื้อวีแวบ ถอดเสื้อวีแวบแวบเขา
มึงรู้เลยยังไงสองมาใส่
คือของใส่
ของมันแป้นโตนั่นบ่
ของใส่ในห้องน้ำกับเครื่องสำอางของ
ถ้าเอาเก็บไว้แล้วเพื่อกลางคืนสิไปแต่งใส่ รถก็ว่านอนโกนสูดๆ เก็บ
บอกมันจะเอาใส่ล่างนั่นแหม
เออก็นั่นล่ะมันเก็บพอเก็บได้แล้ว กลางคืนสิไปแต่งใส่
เดี๋ยวมาเบิดเลย
อ้าวก็สิหวมเจ้าบ่พี่น้อง บ่ลองปลาย
แล้วก็ท่วงแต่เบ็ดสิแล้วให้แล้วตัวนี้
ก็เอาแต่ของเฮียติล่ะให้
ผมเฮียให้มันก็บ่แม่นยาตียาปลอมก็บ่ถือใจ
อิหยังก็เอาอีกคือเก่ามานั่นล่ะสิไปตามใจบ่ได้ดอก เราได้เป็นผู้เลี้ยงมัน บ่แม่นมันเลี้ยงเราเดะ โย่ อิหยังไข่มุก บ่กดออกเลยติ
สวมมาเลย กดออกเลย
มันกินไม่ได้
เออเอา
ปิดซะเครื่องแบต
ฟังปิดยัง
22 23คน เม้นก็บ่มีพอเม็ด
โอ้ได้ไร
ฮะ